สวัสดีนะครับทุกคนนี่เราอยู่กันที่วัดลาดปลาเค้านะครับกรุงเทพมหานครนะครับนี่ นะครับ วัดลาดปลาเค้านะวันนี้ก็จะพามาชม นะวัตถุมงคลของทางวัดแล้วก็ตามหา นะครับหลวงปู่โต๊ะปี21กันด้วยนะครับที่วัดยังมีอยู่ไหม นะครับฝากติดตามกันนี้ด้วยนะครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวก็มาดูนะนี่วัดลาดปลาเค้านะครับ นะใครที่รู้จักหลวงปู่โต๊ะนะครับปี21นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาตามหากันนะครับ ไปเข้าไปดูวัตถุมงคลที่วัดกันเลยนะครับ อันนี้พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับเนื้อใบลานปี21นะ7,000นี่นะครับ เลี่ยมกรอบนะเลี่ยมกรอบไว้อยู่นะครับ นะ แล้วก็มีแบบหลวงปู่โต๊ะสบู่เลื่อนนะครับนะองค์แดงๆนั่นนะ11,000นะครับ
เนี่ยอันเดียวกันรุ่นเดียวกัน
อ๋อสีแดงๆขอทาง <laughs> นี่นะ องค์เดียวกันเลย นี่นะครับปิดตาหลวงปู่โต๊ะปี21นี่ด้านหลัง
อันนั้นจะมี เข่านั้นจะมีตำหนิหน่อย
อ๋อครับ 11,000นะ
ใช่
มีอยู่แค่2องค์เท่านั้น
อันนี้ไม่ใช่ อันนำเราไม่ใช่
อันดำๆนี้ใช่ไหมครับเป็นเนื้อใบลานปี21เหมือนกัน
7,000
7,000ใช่ พร้อมเลี่ยมเลย แล้วก็จะเป็นเพชรรุ่งโรจน์ เป็นรุ่นเก่าๆนะนะครับ พระปิดตา ปี23อะไรอ๋อ ปีไม่มีบอกนะทุกคน นี่ก็เป็นรุ่นเก่าๆนี่เป็นท้าวเวสนะองค์ละ500เนี่ย ท้าวเวสองค์ละ500โซนนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อพัดนะครับนี่หลวงพ่อพัดเป็น รูปนะเป็น รุ่นทรัพย์เศรษฐีอะไรนะครับนี่มีหลายรุ่นเลยนะครับ จีวรด้านหลังนะครับ มหาลาภมหาอุดนะครับ8รอบ ยกฐานะ100 ปีนะครับหลวงพ่อพัดบุญญกาโมจังหวัดนครสวรรค์นะ เป็นลังก็มี200 นี่นะครับเป็นเพชรรุ่งโรจน์นะครับ ทุกคนเพชรรุ่งโรจน์ วัดประดู่ชิมพี กรุงเทพมหานครนะครับนี่ พระปิดตานะครับสวยๆเลยนะ ครับ นี่เลย นะครับที่ตู้ วัดนะครับอยู่ที่ตู้วัดนะ สร้างเมื่อ335นะครับ10 สิงหา35พิธี พุทธาภิเษกนะเพชรรุ่งโรจน์นะครับ หลวงปู่โต๊ะโอ้สวยๆเลย นะครับ ที่วัดยังมีให้เช่าบูชาอยู่นะครับทุกคนนะใครที่สนใจก็นะลองมาดูกันได้ที่ วัดนะครับผมนะ ผมซูมให้ดูนะทุกคน นี่นะครับ ที่น่าสนใจครับเนี่ย เพชรรุ่งโรจน์เหมือนกันนะปี35นะครับ ปี21นี่ก็โอ้โหนะ 7,000 บาทนะครับเนื้อใบลาน นะครับ นี่ด้านนี้เป็นพระผงนะครับ นะมีไพลีพินาศนะครับ ล่มไซ80เนี่ยนะครับ หลายรุ่นเลย นะครับเป็นพระผง นี่นะครับใครรู้จัก รุ่นไหนบ้างนะทุกคนนี่มีเพียบเลยนะครับ มีส่วนใหญ่จะ เป็นวัดอื่นๆนะครับทุกคนนะ ครับที่อยู่ตู้ของทางวัดนะครับนี่ ผมก็อาจจะไม่รู้ทุกรุ่นนะทุกคน นะครับ FC ลองชมดูนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ตู้วัดนะ นี่ สวยๆเลย อันนี้มันด้านบนนี่ตรงกล่องสีขาวนั่นเป็นเหมือนหลวงพ่อคูณนะครับ นะ นี่นะครับ เป็นอนุสรณ์100 ปีนะครับ พระอุดมวิจารณ์นะครับนี่ ปี38ส่วนใหญ่ก็มีรุ่นเก่าๆทั้งนั้นเลยนะ ลองชมดูนะครับนะ เหมือนมีพระผงของขวัญด้วยนะตรงนี้เนี่ย ด้านบนนะครับ ด้านนี้ก็มีพระสมเด็จนะครับ สมเด็จน9 I 39นะวัดละมุด นะอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองนี่ กล่องแดงๆนะครับ หลวงพ่อเพชร อ่างทอง นะก็หลากหลายนะครับนะ หลากหลาย วัดเลยนะครับที่รวมอยู่ที่นี่นะครับ นี่ด้านนี้ก็ มีหลวงพ่อพัดเหมือนกันนะครับแล้วก็ ขุนแผน นะครับ ขุนแผนมหาลาภมหาเสน่ห์ อันนี้ก็ด้านบนเป็นพระปิดตานะครับ นะวัดโพกก เจ้านะครับนะจังหวัดอยุธยาปี37หลวงพ่อรวยก็มีนะพระปิดตานี่สวยๆเลย เนี่ยสำหรับวันนี้นะผมมาตามหารุ่นนี้เนี่ย นะครับปี21นะหลวงปู่โต๊ะนะครับ ปี21นะทันหลวงปู่นะครับนี่ปี21ใบลาน 7,000 นะครับนี่ สวยๆ นะครับ ปี21นะก็ที่ตู้เนี่ยก็เหมือนจะเหลือเหรียญเดียวนะทุกคนนะ เหมือนจะเหลือองค์เดียวนะครับที่เหลือก็เป็นเพชรรุ่งโรจน์นะครับ เพชรรุ่งโรจน์นี่มีเยอะเลยนะครับนะ ใครที่รู้ประวัติลองมาดูที่วัดนะครับ วัดลาดปลาเค้านะครับผมทุกคน นะครับใครที่รู้ประวัติหลวงปู่โต๊ะนะก็เรียนเชิญเลยนี่ นะครับเพชรรุ่งโรจน์นี่ก็มีหลายองค์อยู่นะครับนะครับ นี่ถาดด้านล่างก็มีนะครับนะพระปิดตาเหมือนกันนะครับ เพชรรุ่งโรจน์นะครับ นี่ขอดูไม่ได้นะครับวันนี้เพราะว่า ไม่มีกุญแจเปิดตู้นะครับนะ นี่เลย 7,000 บาทนะครับ นี่เป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเงินนะครับนี่ บริเวณตัววัดนะ หลวงปู่สวง นี่นะครับหลวงปู่สวง หลวงปู่ชอบ นี่หลวงพ่อคูณ เนี่ยบรรยากาศภายในตัววัดนะครับทุกคน นี่ก็เป็นโบสถ์ของทางวัดนะครับ โหใหญ่มากนะทุกคน นะครับ ทางวัดก็มีเหมือนมีงานประจำปี ทุกปีด้วยนะครับผมนะ ของขายเยอะนะครับนี่อันนี้ ให้อาหารโคนะครับ ไถ่โคไถ่กระบือนะคน นี่มาร่วมทำบุญกันได้ นะครับ ทางวัดก็จะมีท้าวเวสสุวรรณด้วยนะครับนี่ดูจากน้ำแดงที่ นำมาถวายกันนะครับ ทุกคนเยอะเลยนะครับ นี่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็ฝากมา ประชาสัมพันธ์นะครับนะ วันนี้ก็ตามหา หลวงปู่โต๊ะนะครับ ปี21นะครับ ของวัดลาดปลาเค้านะครับ ทุกคนเนี่ยบรรยากาศ บริเวณตัววัดนะครับนี่ นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ทุกคนนะ ครับบริเวณรอบวัดนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ